ความร่วมมือในกรอบ อี เอ ซี มีรัฐสมาชิก หก ประเทศ ได้แก่ เคนยา แทนซาเนีย ยูกันดา รวันดา บุรุนดี และเซาท์สุดาน โดยเป็นกรอบที่มีประชากรรวมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคน และมีมูลค่า จี ดี พี รวมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อัตราการขยายตัวด้าน จี ดี พี ของ อี เอ ซี เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดเก้า ซึ่งสูงกว่าทวีปแอฟริกาโดยรวม อัตราร้อยละ สามจุดหก จึงถือได้ว่า อี เอ ซี เป็นภูมิภาคที่มีศักยภาพสูงในด้านเศรษฐกิจของแอฟริกา สำหรับความคืบหน้าในการรวมตัวของ อี เอ ซี ตามสนธิสัญญาการจัดตั้ง อี เอ ซี ได้กำหนดเสาหลัก หนึ่ง คัสตอมยูเนีย เป็นขั้นตอนแรกของการรวมตัวของ อี เอ ซี มีผลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยกำหนดให้รัฐสมาชิกจัดตั้งเขตการค้าเสรีระหว่างกัน และกำหนดอัตราภาษีนำเข้าของสินค้าจากนอกภูมิภาครวมกัน ซี อี ที สอง คอมมอนมาร์เก็ต เป็นขั้นตอนที่สองของการรวมตัวของ อี เอ ซี มีผลใช้บังคับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยรัฐสมาชิกตกลงที่จะให้เสรีภาพในการเคลื่อนย้ายสินค้า Monetary Union ซึ่งมีเป้าหมายใช้เงินสกุลเดียวกันสำหรับพัฒนาการ อี เอ ซี ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถือว่ายังไม่มีความคืบหน้ามาก Political Federation ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการรวมตัวของ อี เอ ซี และมีเป้าหมายในทุกรัฐสมาชิกอยู่ภายใต้รัฐบาลเดียวกัน ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเช่นกัน และมีแนวคิดที่จะปรับเปลี่ยนเป็น โดยยังคงให้แต่ละรัฐมีอำนาจอธิปไตยของ
จัดทำโดยนายเปี่ยมศักดิ์
ตนและร่วมกัน
แซ่เจียว
ทางการเมืองแบบ
รหัสนักศึกษา หกสามสามสอง
หลวมๆ
ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์